อักษรนำ หอนำ อักษรที่มีหอนำ ตัวอย่างเช่น หองอ หอยอ หอนอ หอมอ หอยอ หอรอ หอลอ และหอวอ เป็นพยัญชนะสองตัวเรียงกัน เรียกว่า อักษรนำ ตัวหอ เป็นอักษรนำ ไม่อ่านออกเสียง แต่อ่านออกเสียงอักษรตัวหลังตามอักษรนำ ตัวอย่างคำ คำที่มีหอนำงอ อย่างเช่น บุหงา เหงาหงอย รากเหง้า แหงนหน้า เจ็บเหงือก หงุดหงิด เดือนหงาย หงอนไก่ ใบหงิก หงุดหงิด หงึกงัก เหงื่อไหล ผมหงอก แก่ง่อม หงอนไก่ หงุดหงิด หงอยเหงา คำที่มีหอนำยอ อย่างเช่น ผู้หญิง ยิ่งใหญ่ ใบหญ้า ผู้หญิง ใบหญ้า คำที่มีหอนำนอ ตัวอย่างเช่น เสื้อหนา น้อยหน่า ใบหน้า เบื่อหน่าย เหน็ดเหนื่อย หน้าหนาว มีหนวด ใครหนอ ริมหนอง มีหนาม ใบหนาด หนักหน่วง เป็นเหน็บ ตัวหนอน หูหนวก ดูหนัง ทิศเหนือ ไปไหน ไล่หนี เป็นหนี้ นิดหน่อย อิ่มหนำ กระหน่ำ เป็นหนุ่ม อุดหนุน ดินเหนียว มีหนวด ดูหนัง คำที่มีหอนำมอ ตัวอย่างเช่น ห่อหมก เงินหมด สวมหมวก กินหมาก หมวดหมู่ ดูหมอ สมหมาย เสื้อใหม่ ในหม้อ สายหมอก มีหมอน ใบหม่อน หมั่นหา ปะหม่า หมักหมม แม่ม่าย หลายหมื่น เข็มหมุด ผ้าไหม ไฟไหม้ แหวนหมั้น ม้าหมุน นอนหมอบ กำหมัด ไฟไหม้ หมู หมี นอนหมอบ บ คำที่มีหอนำยอ ตัวอย่างเช่น ใบหยก หยดน้ำ ตัดหยวก หมูหยอง หยุดหย่อน สวนหย่อม หยักโศก ขาหยั่ง หยากไย่ หยาบคาย เหยียดหยาม ลูกหยี หยุกหยิก หยุมหยิม หยาดเหงื่อ สวนหย่อม หยดน้ำ คำที่มีหอนำรอ ตัวอย่างเช่น บุหรี่ นี่หรือ หรูหรา จิ้งหรีด สำหรับ ขี้เหร่ สึกหรอ บุหรี่ คำที่มีหอนำลอ ตัวอย่างเช่น เสื้อเหลือง สองโหล เกาเหลา หมู่เหล่า รูปหล่อ หลอกล่อ หลงลืม ติดหล่ม ข้าวหลาม งูเหลือม น้ำไหล หัวไหล่ ทีหลัง หลากหลาย ตกหลุม สีเหลือง เกาเหลา คำที่มีหอนำวอ ตัวอย่างเช่น จังหวะ เป็นหวัด ระหว่าง หวั่นไหว ของหวาน หวุดหวิด นกหวีด สองหวี แมลงหวี่ ไถหว่าน ต้นหว้า ไหว้พระ ไหว้ หวี ของหวาน การจำคำที่มีหอนำง่ายๆ อย่างเช่น หญิง หยิบ แหวน รู้ หมี หนี เหงื่อ ไหล เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ หญิง หยิบ แหวน รู้ หมี หนี เหงื่อ ไหล เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้เรื่องอักษรที่มีหอนำจำง่ายๆจำได้ขึ้นใจ หอนำ หอยอ หอยอ หอวอ หอรอ หอมอ หอนอ หองอ และหอลอ จำกันได้ไหมเอ่ย?